ไหมพอถ้าพอมีลูกสองคนทำกับข้าวไงมึงปรุงแค่ที่ไหนพวกมึง ไอ้เมียบอกกูไม่ได้เปลี่ยนเลยกูตักสองช้อนเลย
รวม รวม รวนรวน
โอเค พร้อมอ่ะ เป็นวงสองวงเลยจะเกิดจากการผูกผ้า ยัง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 ดูอยู่ เนี่ยเนี่ย ยายยาย
จากนั้นท่านประธานผู้ก่อตั้ง ท่านประธานดรนพรุตเวชกุล ขึ้นบรรยายเพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมได้เข้าใจเข้าถึง จนนำไปซึ่งความสำเร็จในการทำธุรกิจกับ Neolife ค่ะ
สองสามจังหวัดรวมกันเป็นหนึ่งโซน นะครับก็จะมีประธานโซน ทำงานร่วมกับท่านผู้อำนวยการศูนย์สาขา พอแบ่งออกเป็นภาคเนี่ยนะครับภาคอีสานจะใหญ่กว่าเขาหน่อย นะเพราะอีสานในจังหวัดเราเยอะใช่ไหมครับนะเป็นพื้นที่ที่กว้างกว่าจังหวัดเยอะกว่า อีสานก็จะแบ่งออกมาได้สามภาคน้อยลงแล้วเนี่ย ร่างกายจะสังเคราะห์วิตามินดีเองไม่ได้ ถึงสังเคราะห์ได้บ้างแต่เมื่อไม่มีวิตามินดีดึงจากกระดูกมาใช้งาน พอดึงจากกระดูกมาใช้งานกระดูกก็เริ่มเปราะบาง เรื่องของระบบลำไส้ลำไส้ขับถ่ายของเสียขับล้างสารพิษอัลฟาการสะสมไขมันใหม่แล้วก็เผาผลาญไขมันเก่า แต่ผมก็นะก็ขออนุญาตเราขยับช่องเราจากร้อยกว่ามาอยู่สามสิบกว่า นะบล็อกของแกมมี่ที่เขาสร้างขายไปนะ นะครับเขาก็มาโทรศัพท์มาขอกัน
ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมาตลอดทั้งวัน ต้องฉลองกันหน่อย เรียกได้ว่าอิ่มสมองอิ่มใจอิ่มท้อง แล้วก็ต้องผ่อนคลายกันหน่อย สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ ก่อนเก็บเกี่ยวความรู้กันต่อในวันรุ่งขึ้นค่ะ
คุณธรรมปักอยู่ในใจ ไม่ใช่แค่เป็นคนเก่ง ทำสิ่งที่รู้เพื่อคนทั้งหลายไม่ทำลายเสียเอง แน่นอนครับ ปรบมือดังๆหน่อย
เช้าวันรุ่งขึ้นพี่เลี้ยงผู้บริหารระดับสูงให้คำแนะนำแชร์ประสบการณ์ในการทำงานซึ่งทุกครั้งนะคะในหลักสูตรต่างๆจะได้ผู้บริหารระดับรองประธานและประธานฝ่ายการตลาดให้เกียรติมาเป็นพี่เลี้ยงดูแลกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ความผิดชัดเจน ถึงย้ายถ้าบอกว่าโอ้ยฉันไม่พอใจนี่ฉันอยากย้ายไปอยู่รถฝันไปเถอะ หลายคนผมเชื่อว่านั่งอยู่ในเขียนแผนการตลาดยังไม่เป็นด้วยซ้ำไป ใช่ป่ะ แล้วบางคนเขียนแบบแมงงองแง่งนะ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวท่านจะต้องสอบใครสอบไม่ผ่านไม่ได้รับเข็ม มันต้องใส่โป๊ะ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 ให้คนเข้ามาตื่นเต้นเลยจริงป่ะ เพราะของเรา คัมภีร์ความสำเร็จของท่านเบื้องต้นอยู่นี้เลยนะตัวเองใส่ด้านหลังก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ด้วยก็ได้นะ ท่านประธาน
และในวันที่สองของการอบรมในหลักสูตรเพชรแท้นั้นผู้เข้าร่วมการอบรมก็ต่างได้รับการเจียระไนเป็นอย่างดีจากท่านประธานดรนพรุตเวชกุลค่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับเดี๋ยวไรสวัสดีครับ ของพนักงานก็จะไม่มีกิน นะพนักงานเขาก็เสียสละให้ผู้บริหารกินแทน นะเพราะว่าเรานับจำนวนคนนับจำนวนบัตรกันมานะพนักงาน นะครับก็จะต้องเหนื่อยเป็นพิเศษนิดนึง นะแต่ก็เห็นพวกเราก็คึกคักกันดี นะครับจนมาอบรมรอบเย็นจนมามีกิจกรรม ทานอาหารเย็นร่วมกัน ระบบสมองระบบประสาท ก็จะดีขึ้นอย่างน้อยเราก็รู้สึกสดชื่นขึ้น นะแล้วก็ ในระบบของอการเผาผลาญพลังงานก่อนที่จะไปฝึกปฏิบัติกันเนี่ยก็อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามของธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจ New Life ของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะอ่านมากันบ้างแล้ว ฟังกันมานะครับเรียนอบรมอย่างอื่นก็มีเสริมๆกันไปไม่ว่าจะเป็นห้องเทรนนิ่งเป็นหลักสูตรต่างๆแต่ก็ต้องมาขอย้ำที่นี่อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นความชัดเจนนะและเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ได้จำกันมากขึ้น นะเพราะส่วนใหญ่สมาชิก New Life นี่จะไม่ค่อยจด นะมันเป็นมาตั้งแต่สมัยยุคประธานหนูประธานสำราญนะ เพราะอะไรเขาไม่จดเพราะเขาเขียนไม่ได้ แล้วก็ติดเป็นนิสัยกันมาก๊อปปี้แบบอย่างกันมาผู้นำทำยังไงนะครับผู้ตามทำอย่างนั้นกันเขาเรียกก๊อปปี้แบบอย่างธุรกิจแบบนี้จะจะเป็นลักษณะว่า เลียนแบบพฤติกรรมกัน สังเกตไหมเวลา upline เราไม่เข้าห้อง training เราก็จะไม่ค่อยเข้า มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ upline เนี่ยเกาะกลุ่มนินทาชาวบ้านแล้วเราก็จะไปผสมลงอยู่ตรงนั้นเราไม่เข้า upline ไม่เข้าสาขาเราก็ไม่เข้าสาขา upline ไม่เข้าห้อง training เราก็ไม่เข้าห้อง training นะจะเป็นอย่างนั้น
ความสบายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่นะฮะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยฟังการบรรยายเห็นไหมครับนอกจากนอกจากนั้นเนี่ย หลงไม่ได้ นะฮะ
จากนั้นผู้บริหารระดับสูง หรือพี่เลี้ยงได้รับฟังคำแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์คุณภาพสินค้าต่างๆของ Neolife จากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นการทดสอบแลกเปลี่ยนและรับฟังคำแนะนำดีๆในด้านแผนการตลาดจากผู้นำและยิ่งไปกว่านั้นยังได้รับคำแนะนำดีๆจากท่านประธานดรนพรุตเวชกุลอีกด้วยแม้คุณผู้ชมขนาดท่านประธานผู้ก่อตั้งลงมาดูแลกิจกรรมหลักสูตรต่างๆเองอย่างนี้นะคะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม Neolife ถึงได้เติบโตเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงระดับชาติระดับอาเซียนไปจนถึงระดับสากลและยังสร้างนักธุรกิจเงินล้านมากมายนั่นเองค่ะ
ใช่ไหม สิ้นปีนี้ ต้องเป็นผู้จัดการอาวุโส ให้ได้ เป็นรางวัลชีวิต แน่นอน ไม่พลาด ชี้ไปที่เพื่อนคอยดูฉันนะแก แล้วแกจะเป็นเหมือนฉันไหม เป็นไหม ตอบเพื่อนสิ เป็นป่ะ สิ้นปีนี้นะ เอาให้มันดังกระหึ่มเลยนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชนีมหานิยมค่ะ วันนี้พบกับรายการคุยกับนักขายตอนเจาะใจผู้บริหารนะคะ แล้วก็วันนี้มีผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเก่งมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม อยากจะโชว์มากก็เลยต้องเรียนเชิญท่านมาในบ้านของประธานรัฐในวันนี้นะคะ แล้วจะเป็นใครไปจากไหนนั้นเนี่ยท่านนั่งอยู่ข้างๆบ้าน ท่านนั่งอยู่ข้างๆประธานรัฐแล้วค่ะ ค่ะ ก็แนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปรัศนี ศรีนวลจันทร์ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายการตลาดของบริษัทนิวไลท์ค่ะ
ค่ะ พูดไปพูดมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
พูดผิดพูดถูกเลยค่ะท่านผู้ชม ปกตินี่ไม่เห็นสวยขนาดนี้เลยนะ
อาจจะเป็นเพราะการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Neolife อะค่ะ
อ๋
มีส่วนช่วยทำให้
อ ค่ะ และได้อายุของเราเนี่ยก็ยังน้อยกว่าเสื้อแดงคนอื่นๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ยี่สิบสี่ ปี
ทำ Neolife มา สี่ ปีค่ะ
ที่จริงก็อ่อนกว่าประธานรัฐไม่เท่าไหร่เองนะ
ปีเดียวเองค่ะ
ปีเดียวเอง <laughs> นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างมาเที่ยวบ้านประธานรัฐ ได้เรียนเชิญมาตกใจไหมทีแรก
ก็
เอ้ยทำไมถึงสารไปเชิญมาเพื่อจะมาทอล์กในวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าได้มีโอกาสมาบ้านประธานรัฐหลายๆครั้งแล้ว จากการที่เคยมาสัมภาษณ์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาบ้านเมื่อตอนที่ประธานรัฐเองขึ้นขึ้นบ้านใหม่ มีความรู้สึกว่าฝันเมื่อเด็กๆที่เคยดูละคร
อ่า
อยากมีบ้านที่มีสระว่ายน้ำอยากมีบ้านที่แบบมีโคมไฟหรูๆ
ค่ะ อ๋อ
มันเหมือนกับ
อือฮึ
มันจะเป็นจริงได้กับ Neolife นี่แหละ
ใช่ไหม พอเรามาดูก็แล้วก็เกิดการความฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแรงบันดาลใจมากขึ้น
อ่า แต่ของประธานเนี่ยยังไม่มีสระว่ายน้ำนะ มีแต่บ้านนครสวรรค์ที่มีสระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ก็ยังไม่มี เพราะว่ากรุงเทพเนาะ
ค่ะ
ควันมันเยอะ ควันแบบโอ้ย
ควันรถ
ควันรถต่างๆ
ควันโรงงาน
ใช่ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างที่ทุกคนเนี่ยถามถึง แล้วก็อยากจะให้ประธานรัฐเนี่ยมานั่งทอล์ก อยากจะให้สัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้มาก เขาอยากจะถามว่าอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยทำยังไงถึงขึ้นมาเป็นรองประธานได้
จริงๆ ส่วนหนึ่งถ้าลำพังตัวตัวแป้งเองอะค่ะ
ค่ะ
ถามหาความสำเร็จในชีวิตในอายุ ยี่สิบสี่ ปีคงจะไม่มีถ้าไม่ใช่ Neolife แล้วก็ถ้า
อืม
Neolife เองไม่ได้มีระบบการจัดการกับสมาชิกที่ดีแป้งก็คิดว่าแป้งเข้ามาทำกับบริษัทขายตรงหนึ่งบริษัทคงไม่สำเร็จแน่ถ้าไม่ใช่
ค่ะ
Neolife
อืม ค่ะ
จริงๆค่ะ
แล้วเอ่อการที่เราเอ่อเข้ามาทีแรกๆเราเคยทำขายตรงมาก่อนปะ
แป้งไม่เคยทำขายตรงค่ะ แต่ว่าเป็นลูกแม่ค้ามาโดยตลอด
อ่า
รู้ว่าอาชีพขายเนี่ยมันทำให้เราได้เงินได้กำไรในทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
มีเงินกินมีเงินใช้จากการขายของนี่แหละ
อืม
คืออาชีพที่ดี
ค่ะ แต่เราก็คือเป็นลูกแม่ค้ามาก่อน
ใช่ค่ะ
อดีตเล่านิดนึงให้กับท่านผู้ชมฟัง บางทีเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบเพิ่งเปิดมาเจอ ยังไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ค่ะ ก็เด็กๆเนี่ยค่ะ เกิดมาก็อยู่ในอยู่ในครอบครัวที่แม่กับพ่อขายของ
ค่ะ
สมัยก่อนยังไม่มีโลตัส ไม่มีบิ๊กซี ไม่มีห้างสรรพสินค้า
อืม
พ่อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะขายซูเปอร์ก็คือแฟบสบู่ยาสีฟันเนี่ยหนึ่งคัน
อ
ส่วนืแม่เนี่ยจะขายขายเสื้อผ้าค่ะ
ม ค่ะ
หนึ่งคัน
อ๋อ
เป็น ยกทรงกางเกงในเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไปตลาดนัดก็คือนัดขายกันหน้าโรงงาน
อืม
พ่อก็ขับรถเป็นคนเดียวค่ะ
อ่ะ ก็เหมือนกับว่ารถเล่ไปเรื่อยๆ
ก็
ขายของ
ใช่ค่ะ ทุกวันก็จะเปลี่ยนที่ขาย
คือ
วันนี้ขายโรงงานนี้
ไป
พรุ่งนี้ขายอีกโรงงานนึง
อืม ไปขายหน้าตามโรงงานเงี้ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างรวยไหม
ก็
ช่วงนั้น
มีค่ะพอที่จะมีรายได้ดีมาก
อืม
กินอยู่สุขสบาย
ค่ะ
แต่ว่ามันหยุดทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องไปขายของทุกวันเพื่อเลี้ยงลูก
พ่อแม่ก็เหนื่อยทุกวัน ใช่ค่ะใช่ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย
ซึ่งประธานนึกคิดอยู่เลยว่า อย่างเงี้ยมันต้องประมาณว่าเราเนี่ยจะต้องไป เอ่ออยู่กับพ่อกับแม่ตรงนั้นด้วย
ไม่ได้อยู่เลยค่ะตีห้านี่พ่อกับแม่ตื่นไปขายของแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
หนึ่งรอบเช้าแล้วก็เที่ยงหนึ่งรอบ
ค่ะ อืม
แล้วก็เย็นหนึ่งรอบ
ค่ะ
แป้งกลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ได้เจอแล้วค่ะนอนหลับแล้วพ่อก็จะกลับมาสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ก็คือแบบว่าไม่เคยเจอหน้าพ่อแม่เลย
ก็จะมีเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเองค่ะ
และด้วย แต่ตอนนั้นเราเป็นไงบ้างจิตใจ เราคิดสงสารแม่ไหม
ก็เป็นเด็กก็ไม่รู้อะไรรู้สึกแต่ว่าทำไมพ่อแม่ไม่เคยมีวันพ่อวันแม่ให้เราเลย
แค่นั้น
ค่ะ
รู้สึกว่าน้อยใจเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ทำไมฉันอยากจะไปเที่ยวบ้างนะวันพ่อวันแม่เนี่ย
<laughs> ไม่มีไม่ไม่มีค่ะ
วันแม่แม่ก็ต้องพาลูกไปเที่ยววันพ่อ
ใช่คือจะมาแค่โรงเรียนยังมาไม่ได้เลยเพราะว่า ต้องทำมาหากินทุกวัน
อืม
แต่มีเงินค่ะมีอยากได้อะไรซื้อได้
ค่ะ
แต่ไม่มีเวลา
อ่า เพราะว่าแหมพ่อแม่ขายของตลาดนัดอะเนาะอยากเอาอยากเอาอะไรก็อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้
ใช่ ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างชีวิตผกผันมาเป็น Neo Life ก่อนที่จะมาเป็น Neo Life เป็นอะไรต่ออีกไหมคะ
ก็สุดท้ายก็แม่ก็มองว่าถ้ายังเล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีหลักแหล่งให้ลูกสักทีนึง
ค่ะ
ก็เลยมี
อ๋อ